เน้นให้นะคะชุดที่สองห้าเจ็ดและเจ็ดหนึ่งค่ะนับแต่ตัวแดงนะที่รักนับแต่ตัวแดงนะคะ อ่าคุณหมวยเล็กบอกอาจารย์แค่อารมณ์ดีรู้แล้วไม่เครียดเลยนะคะที่รักค่ะนะคะดูที่รักไปเจออะไรทั้งวันมาก็เยอะแยะเนาะข่าวก็มีอะไรชีวิตงานอีกชีวิตส่วนตัวอีกคือทุกคนมีปัญหาหมดอาจารย์เข้อยากให้มาเจออาจารย์เข้ใน ในรูปแบบของการที่เราคุยกันแล้วสนุกสนานคิดซะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความสุขให้แม้จะเป็นระยะเวลาแค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมงก็ มันก็ยังเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต อยู่สักหน่อยหนึ่งนะคะ นะ แถวแรกไม่เห็น พี่จ๋า เห็นจ้าพี่พี่จ๋าไม่เห็นแถวไหนจ้าที่รัก ต่อไปแถวที่สามแล้วแถวที่สามมาแล้วแถวที่สามมาแล้วที่รัก แปดสาม
อ๋อ แถวแรกของบางคนเขาล้นล้นจออาจารย์
อ๋ออ๋ออาจารย์ขยับให้หน่อยค่ะลงมาที่หน้าหนูก็ได้ค่ะเพราะหนูเป็นผู้หญิงหน้าหวย <laughs> หนูไม่เครียดหนูไม่แคร์ <laughs> หวยอาจจะบังหน้าหน่อยนะที่รักเพราะอาจารย์เข้เป็นผู้หญิงหน้าหวยค่ะเจออาจารย์น่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะใครเจออาจารย์เข้ต้องทักนะที่รักเด้อ บางคนบอกว่าเจอแล้วไม่ตัวจริงไม่เห็นเหมือนตลกในรูปเลยถ้าเดินผ่านเฉยๆฉันก็ไม่กล้าหัวเราะใส่ใครนะที่รักนะฉันอายเขาฉันกลัวว่าเขาเป็นบ้าเขาจะหาว่าฉันเป็นบ้าแต่ฉันก็คล้ายๆ <laughs> ต้องทักก่อนใจหายก่อนเลยสวัสดีอาจารย์เข้หรือเปล่าคะหน้าไฮ อย่างเงี้ยอาจารย์เข้จะบอกฉันเองจ้าฉันเองนะ นะ อ่า นะคะมีคนถามอาจารย์เข้ว่าอาจารย์ ทำไมไม่แจกขวัญถุงแฟนเพจบ้างเล่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฉันปังงวดนี้นะฉันจะไปแลกแบงค์ยี่สิบมาเยอะฉันจะแถมทุกกล่องสามตัวเข้าเอาไหม <laughs> พี่พี่ดูในไลฟ์สดบอกโอ้โหมีแจกเงินขวัญถุงด้วยนะคะนะ อ่ามาจ้ะแปดสามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งและสี่เจ็ดนะคะ นะ เลขที่เน้นให้ค่ะที่รักค่ะสี่เจ็ดคือเลขแรกที่เน้นให้นะคะ สี่เจ็ดคือเลขแรกค่ะสีแดงแรกที่เน้นให้เลยนะคะเวลาดูดูเฉพาะตัวสีแดงนะที่รักดูเฉพาะตัวสีแดงนะคะเป็นตัวที่เน้นให้นะไม่เครียดดีนะคะขอบคุณขอบพระคุณมากค่ะนะ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะ ดูอาจารย์เข้อย่าอย่าคิดว่า คำว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะจะต้องขรึมอยู่ตลอดเวลานะที่รักนะ อาจารย์เข้อยากเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆอยากเป็นผู้ผู้หญิงที่เป็นพลังบวกที่
อยากให้อยากให้ทุกคน
ที่สร้างแรงบันดาลใจหรืออย่างน้อยอ่ะนะคะเรามาเจอกันแค่วันแรกก็อยากให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณยิ้มได้อ่ะเออเราฟังกันแล้วมีความรู้สึกเออมันก็สนุกดีนะนะคะไม่ใช่ฟังโอ้โหชีวิตก็เครียดพอใจอยู่แล้วมาเจออาจารย์เครียดมาเจออาจารย์เครียดมันก็ไม่น่ารักใช่ไหม
อ่ะอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเน้นเลยครับ
จ๊ะ
อีกตัวหนึ่งเน้น
อีกตัวหนึ่งค่ะ ให้อาจารย์ชัดเลือกดีกว่าดูซิจะเลือกเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่จะบอกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดเลือก ดูซิอาจารย์ชัดจะเลือกเหมือนที่อาจารย์เข้เลือกไว้ไหม อาจารย์เลือกยังคะ ทำไมยังไม่ขึ้นล่ะคะ
สักครู่ มันมันขยับตัวเลข
อ๋ออาจารย์ห้ามพูดคำว่าหวยใช่ใช่ใช่ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะเดี๋ยวจะเลือกให้ชินนะที่รัก คืออาจารย์แค่ขออภัยจริงขอบพระคุณพี่สาธิตค่ะนะคืออาจารย์แค่ขออภัยจริงๆค่ะที่รัก บางครั้งเนี่ยมันมันชินปากใช่คือคนคนอาจารย์แค่อยู่ในครอบครัวที่แบบว่าหมายถึงเป็นเวิ้งที่รักเราต้องเรียกเป็นเวิ้งมีบ้านปู่มีบ้านปู่ย่าตายายมีบ้านพ่อแม่มีบ้านน้ามีบ้านป้ามีบ้าน
ติดปาก
อ่าน้าผู้ชายน้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอยู่รวมกันเวลาเขา อ่าเรียนแบบนี้แล้วไม่เครียดดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์แค่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พออยู่ในวงเครือญาติเยอะๆเนี่ยเวลาเขาไปตลาดเนี่ยบ้านอาจารย์แค่จะอยู่ไกลตลาดหน่อยเป็นเด็กที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงที่ติดเขาอะนะคะเป็นเด็กอยู่ติดเขาเลยนะคะนะคราวนี้ เขาก็ฝากซื้อลอตเตอรี่กันแต่เขาไม่เขาไม่เรียกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคนโบราณโบราณที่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 อยู่ติดตัวกันมาเขาไม่เรียกลอตเตอรี่ค่ะ เขาบอกอรวรรณฝากซื้อหวยสองใบอะเขาพูดอย่างเงี้ยนะ <laughs> อรวรรณก็เลยชินกับการเรียก หวยกราบขออภัยพี่ๆด้วย กราบขอบพระคุณมากที่พี่ๆเตือนนะคะเพราะอาจารย์เข้เนี่ยชินจริงๆยอมรับกราบขออภัยเดี๋ยวเราจะเรียกลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่นะคะ นะ อาจารย์เข้ต้องพูดและลอตเตอรี่แล้วที่รักพี่อมพรบอกกราบขอบพระคุณค่ะพี่จ๋า ลอตเตอรี่สนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งค่ะนะคะฉลากกินแบ่งนะคะนะพี่จ๋านะคะ มาจ้ะ เน้นให้แล้วนะคะคือสี่เจ็ดและเก้าหนึ่งค่ะถูกต้องค่ะถั่วต้มถั่วถั่วงอกถั่วลิสงเลยค่ะนะคะต่อมาจ้ะ พี่การจนารักษ์บอกว่าทำงานมาเหนื่อยค่ะเครียดๆไม่เห็นอาจารย์ไลฟ์สดแล้วหายเหนื่อยเลยบางครั้งนั่งอมยิ้มคนเดียวอุ๊ยจริงๆนะเพื่อน เพื่อนของอาจารย์เพื่อนของอาจารย์เข้นะคะบอกว่าสามีเขาว่าไม่เคยดูอาจารย์เข้เลย นะคะก็คือเวลาเจอกันก็สนุกสนานพูดคุยสนุกสนานอาจารย์เข้เป็นคนพูดสนุกอะเนาะแต่ว่าเป็นคนเสียงดังนิดนึง เขาเขาบอกว่าเข้ามาดูไลฟ์สดเขาบอกนั่งขำอยู่นั่นแหละนะคะเขาบอกกับสามีเขาว่าขำอาจารย์เข้อยู่นั่นแหละ แบบดูแล happy นะนะมีความสุขชุดที่สี่มาจ้ะที่รัก กราบขอบพระคุณพี่ๆค่ะนะคะ นะคะ อ้าวมามา คุณฟ้าหรือคุณฝ้ายเอ่ย นะคุณฝ้ายติดต่อน้องแอดมินหลังแชทได้เลยจ้ะติดต่อน้องแอดมินหลังแชทได้เลยนะคะน้องแอดมินจะมาทำงานพรุ่งนี้วันแปดพรุ่งนี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเดี๋ยวอาจารย์เข้ให้น้องแอดมินดูแลให้นะคะสำหรับใครที่ ซี เอฟ สินค้าตัวไหนไม่ติดก็ตามหรือมีคำถามหรือว่าติดตามสินค้าแต่ติดตามสินค้าเนี่ยให้เวลาอาจารย์เข้อีกสักสองวันนะที่รักนะคะค่อยติดตามนะเพราะว่าอาจารย์เข้ให้น้องแอดมินทั้งทั้งตอบทั้งแพ็คหึมห้ำบึ้มบั้มเลยทีเดียวนะคะชุดที่สี่คือสองเก้าอาจารย์ยังไม่ได้พิมพ์แน่นอนค่ะสองเก้า สองเก้านะคะ นะคะพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะสองเก้าห้าเก้าห้าเก้า ที่รักสงสัยแล้วสิ ห้าเก้ามาได้ยังไง ที่รักอาจารย์เข้จะบอกเลยว่า แปดสามกับห้าเก้าเนี่ยมันอยู่ในสูตรจริงๆมันตัดกันไม่ออกทำยังไงได้อะมาก็ต้องมาเพื่อนอยากมาเราก็ต้องให้มานะคะ <laughs> นะคะ สองเก้าห้าเก้าและสองเจ็ด อะไรที่มันเคยออกเก้าห้ามันอาจจะไปออกห้าเก้าก็ได้นะของแบบนี้ประสบการณ์มันได้สอนเราแล้ว ครั้งแรกมันออกแปดสามครั้งที่สองมันออกสามแปดมันมาได้ยังไง <laughs> ใช่ไหมที่รักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้อาจารย์เข้จะไม่พลาด มีก็ไม่ตัดออกมา สองเก้า สองเก้าห้าเก้า ห้าเก้าและสองเจ็ดค่ะ ทันไหมที่รัก ทันไหมจ๊ะ อ่ะชุดที่สี่มาทายใจอาจารย์เข้ดีกว่า ไหนๆก็มีทั้งสองเก้ามีทั้งห้าเก้าแล้วก็มีทั้ง สองเจ็ดพี่ๆทายใจอาจารย์เข้หน่อยว่าสองตัวที่อาจารย์เข้จะเลือกคือเลขอะไรบ้างคะที่รักไหนเราลองมาทายใจกันสิ นะคะ
ถ่ายฮะ
อย่าเพิ่งทายสิอาจารย์ให้แฟนเพจมีส่วนร่วมกับหนูก่อนเดี๋ยวเวลาที่หนูจุดธูปเฉลยเลขจุดธูปแล้วเดี๋ยวแฟนเพจเขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเราเขาไม่ได้พิมพ์อะไรทิ้งไว้เดี๋ยวเขาหาเราไม่เจอนะ
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่า
เขาหาเราไม่เจอนะ
ให้แฟนเพจทายก่อนแต่เดี๋ยวอาจารย์ชัชจะเป็นคนทายเอง
อ่าเดี๋ยวเขาหาเราไม่เจอนะคะพี่จ๋า
เดี๋ยวอาจารย์ชัชจะเป็นคนพิมพ์เอง ให้แฟนเพจทายก่อน หายไปสองวันเงียบมาก
งวดนี้รวยจ้า นะ ใครที่อยากได้เลขขันน้ำมนต์อยากได้ขันน้ำมนต์ภาพขันน้ำมนต์นะคะจะแอดไลน์ ไอ ดี ซี เค แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครบอกว่าอาจารย์หนูจะดูอีกรอบได้จ้ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวสรุปชุดสองตัวเรียบร้อยแล้วจะขึ้นเลข เลขเลขขันน้ำมนต์นะคะที่ที่ทำพิธีอ่ะจะขึ้นให้แต่ว่าพี่ๆตีเองนะคะ อ่าอาจารย์เข้ใบว่ามีสามตัวในนั้นนะคะมีสามเลขที่อาจารย์เข้เห็นด้วยตาอาจารย์ชัดนะแต่ว่าถ้าพี่ๆเองเนี่ยพี่ๆก็เดี๋ยวลองดูที่ว่าเลขอะไร เพราะอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ก็คุยกันฮั่นฮั่นฮั่นใครจะไปดูในไลฟ์สดก็ได้นะคะ <laughs> ตอนทำพิธีก็ลุ้นเลขหวยไปด้วยนะคะที่รักนะคะก็ฉันเป็นคนคอหวยค่ะที่รักนะคะ มาจ้ะ เดี๋ยวพี่ๆถ่ายสิเอ๊ะเดี๋ยว คอมเมนต์หนูไม่ไม่เด้งนะอาจารย์โอ้โอ้โอ้คอมเมนต์เด้งแล้วเด้งแล้วนะคะ ดูสิ เราจะทายใจกันถูกไหมไหนไหนเราเป็นครอบครัวพันบวกนะคะด้วยกันแล้วนะ นะ โอ้โหอาจารย์มา อาจารย์ชัดหนึ่งเลขมา อาจารย์ชอบเลขอะไรคะ ไม่งั้นหนูปล่อยหนูไปก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์
หนูไปก่อนบลอละเด้อ บลอละเด้อ แฟนบอกเออ บอกสักทีเออง่วงละเด้อง่วงละเด้อแฟนเพจบอกนะฮะ อ่า สีพึ่งระหว่างรออาจารย์ชัดนะฮะอาจารย์ชัดกำลังทำกราฟิกภาพ ภาพน้ำมนต์ขึ้นให้อยู่นะนะกำลังเตรียมกราฟิกภาพน้ำมนต์
อาจารย์ทายเลยนะ
สาลิกา
ทายเลยนะ
ทายหนึ่งตัวให้หนูไว้หนึ่งตัวนะคะ นะใครอยากได้สาลิกา
ไม่เอาจะทายสองตัว
ปกติห้า ปกติห้าร้อยเก้าสิบแต่ให้แฟนเพจที่ต่ำที่สุดคือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรหัสคือสอเสือเลขห้าถูกไหมอาจารย์สอเสือเลขห้าอันนี้ไปทำพิธีมาด้วยนะคะ นะไปไปเสริมมาไปเสริมเพิ่มมาจริงๆทำพิธีไว้แล้วนะคะใครอยากได้สอเสือเลขห้าราคา
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ตัวตัวแรกทายแล้ว
สาลิกาค่ะ ของหนูยังไม่ขึ้นเลยค่ะยังไม่แดงเลยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่นะทายในใจ
อันแน่ ขอทายเธอไว้ในใจนะไม่ได้ขอจองเธอไว้ในใจนะที่รัก อะไรล่ะไม่ได้ไลฟ์สดนานนะคลมคมคลาย <laughs> นะคะ อาจารย์คอมเมนต์หนูไม่ค่อยเด้งค่ะอาจารย์ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร อ่า มามา เลขแรกอาจารย์ชัดเน้นเลขอะไรอาจารย์สีแดงยังคะ อาจารย์แดงแล้วนะพี่พี่เห็นยังอาจารย์ชัดขึ้นอะไรให้จ้ะพี่จ๋า เห็นยังเห็นยังจ้ะที่รัก นะเดี๋ยวอาจารย์เข้ขึ้นบ้าง อืม เอ๊ะของหนูยังไม่ขึ้นสีแดงของอาจารย์ชัดเลยนะ นะคะไปทำพิธีมาด้วยนะสีพึ่งนะคะ ท่องคาถาสาริกาได้เลยนะคะรหัสสอเสือเลขห้าได้ที่รักเด้อมีจำนวนจำกัดอย่ามีจุดนะที่รักพี่อะไรเอ่ยพี่สกลพี่สกลมีสอเสือจุดเลขห้าอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวระบบไม่ดูนะที่รักนะพิมพ์สอเสือกับเลขห้าติดกันเลยค่ะสอเสือตัวเดียวนะสอเสือ ตัวเดียวเลยแล้วก็เลขห้าจากที่รักค่ะนะคะเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะเอ๊ะ อ่า ของอาจารย์เข้ค่ะ เลขกลางเลยค่ะห้าเก้าค่ะ สองเก้าและห้าเก้าค่ะคือชุดที่สี่ค่ะ นะคะทันไหมจ๊ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยจ้ะสองเก้าและห้าเก้าคือชุดที่สี่เดี๋ยวเลขธูปมาจ้ะขอโทษค่ะไม่ใช่เลขธูป ภาพขันน้ำมนต์จะขึ้นแล้วนะจ๊ะ พี่พี่พร้อมไหมระหว่างก่อนที่เราจะเซกูดบายกัน พี่พี่พร้อมไหมจ๊ะ ถูกด้วยพี่พี่บอกนะคะ <laughs> อาจารย์ขาสัญญาณเน็ตหนูไม่ได้ค่ะ
อืม ไม่เป็นไรอาจารย์พูดไปเถอะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอาจารย์
อ่า ทันไหมทันไหม ลิปสติก ตรงนี้มีใครอยากได้สีที่อาจารย์เข้ใส่สีที่อาจารย์เข้ทาร้อยเดียวนะร้อยเดียวสวยด้วย สีบานเย็นให้พิมพ์ เค ศูนย์ สาม อ่ะขอโทษค่ะ เค ศูนย์ สี่ เค ศูนย์ สี่ ร้อยเดียวค่ะจากสองร้อยห้าสิบเก้านะให้ร้อยเดียวนะคะ มีลิปสติกไปทำไปเข้าพิธีเสริมมาเพิ่ม ห้าพัน แท่ง นะคะ นะส่วนใครอยากได้นะแล้วเราก็ไปคำชะโนดเราก็